รู้ไหมว่าแค่ดูวิดีโอนี้นิสัยง่ายๆในชีวิตประจำวันของเราก็อาจกำลังทำลายสุขภาพของเราอย่างเงียบๆจนอาจนำไปสู่โรคเบาหวานชนิดที่สองได้ด้วยน่ากลัวใช่ไหมล่ะในประเทศไทยชานมะหวานหวานข้าวเหนียวมะม่วงอร่อยๆหรือของว่างทานเล่นกลายเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ในชีวิต แต่พฤติกรรมเหล่านี้กลับดูเหมือนไม่เป็นอันตรายกลับเป็นสาเหตุหลักของโรคร้ายที่สามารถเปลี่ยนชีวิตคุณได้บางคนอาจคิดว่าเบาหวานเหรอฉันยังเด็กอยู่เลยไม่เป็นไรหรอกแต่ความจริงแล้วน่ากลัวกว่านั้นมาก คนส่วนใหญ่ที่อยู่ในระยะก่อนเป็นเบาหวานไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าตัวเองเป็นโรคนี้นั่นหมายความว่าคุณอาจอยู่ในกลุ่มเสี่ยงสูงโดยไม่รู้ตัวและจริงๆแล้วเกิดอะไรขึ้นในร่างกายของเรา เราจะสังเกตอาการเหล่านี้ได้อย่างไรตั้งแต่เนิ่นๆและที่สำคัญกว่านั้นคือเราจะแก้ไขมันได้อย่างไรมาดูกันเลยและอย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่ให้พลาดวิดีโอดีๆอื่นๆตอนที่หนึ่ง โรคเบาหวานชนิดที่ สอง โรคที่ไม่ใช่เรื่องแปลกอีกต่อไป โลกกำลังเผชิญกับวิกฤตสุขภาพระดับโลก มีผู้ป่วยโรคเบาหวานชนิดที่สองมากกว่าห้าร้อยล้านคน และจำนวนนี้ยังคงเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วที่น่ากังวลยิ่งกว่าคือมีผู้ป่วยโรคเบาหวานชนิดที่สองทั่วโลกมากถึง หนึ่งจุดหก พันล้านคนนั่นหมายความว่าเจ็ดในสิบคนจะพัฒนาเป็นโรคเบาหวานชนิดที่สองในอีกสิบปีข้างหน้าและโรคนี้ไม่ได้เป็นเพียงภาวะน้ำตาลในเลือดสูงเท่านั้นแต่ยังเป็นสาเหตุของปัญหาสุขภาพร้ายแรงอื่นๆอีกมากมายเช่นโรคหัวใจและหลอดเลือดโรคหลอดเลือดสมองโรคมะเร็ง และแม้แต่ภาวะสมองเสื่อมแล้วทำไมถึงเป็นเช่นนั้นสาเหตุหลักคือภาวะที่เรียกว่าภาวะดื้อต่ออินซูลิน ลองนึกภาพดูเมื่อคุณกินขนมหวานหรืออาหารที่มีแป้งสูง ระดับน้ำตาลในเลือดของคุณจะสูงขึ้น ในเวลานี้ตับอ่อนจะผลิตอินซูลินเป็นกุญแจเพื่อเปิดประตูเซลล์ให้น้ำตาลเข้าสู่เซลล์และสร้างพลังงานแต่ถ้าเราบริโภคน้ำตาลมากเกินไปเป็นเวลานานเซลล์จะดื้อต่ออินซูลินพวกมันจะไม่ไวต่อปัจจัยนี้อีกต่อไป เพื่อชดเชยตับอ่อนต้องทำงานหนักขึ้นเพื่อผลิตอินซูลินเพิ่มขึ้น ร่างกายจะค่อยๆทำงานหนักเกินไปและนี่คือช่วงที่คุณเข้าสู่ระยะก่อนเป็นเบาหวานและต่อมาเป็นเบาหวานชนิดที่สองส่วนที่สองการวัดสุขภาพอินซูลินสำคัญกว่าน้ำตาลในเลือดน่าแปลกที่หลายคนอาศัยเพียงการตรวจระดับน้ำตาลในเลือดเพื่อประเมินสุขภาพของตนเองแต่นั่นเป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่น้ำตาลในเลือดเป็นตัวแปรที่ร่างกายควบคุมอย่างเข้มงวดนะครับมันจะเปลี่ยนแปลงก็ต่อเมื่อร่างกายทำงานหนักเกินไปจริงๆลองดูความแตกต่างนี้ เมื่อระดับน้ำตาลในเลือดของคุณเปลี่ยนแปลงเพียงเล็กน้อย ระดับอินซูลินของคุณจะเพิ่มขึ้น สี่ เท่า หรือแม้กระทั่ง หก เท่า นั่นหมายความว่าหากคุณวัดระดับน้ำตาลในเลือดเพียงอย่างเดียว คุณจะไม่เห็นปัญหาจนกว่าปัญหาจะร้ายแรง หากคุณต้องการเข้าใจอย่างแท้จริงว่าร่างกายของคุณอยู่ในจุดใดของเส้นทางนี้ ลองปรึกษาแพทย์เพื่อตรวจระดับอินซูลินขณะอดอาหารของคุณ นี่เป็นตัวบ่งชี้สำคัญว่าร่างกายของคุณทำงานหนักแค่ไหนเพื่อรักษาระดับน้ำตาลในเลือดให้คงที่ ส่วนที่ สามสิบ สาเหตุของภาวะดื้ออินซูลิน ภาวะดื้ออินซูลิน คุณรู้หรือไม่ว่าภาวะดื้ออินซูลิน ไม่ได้เกิดจากการรับประทานอาหารที่ไม่ดีต่อสุขภาพเพียงอย่างเดียว แต่ยังเกิดจากปัจจัยหลายอย่างในชีวิตประจำวันร่วมกันอีกด้วย นี่คือ สิบ สาเหตุหลัก และคุณอาจประหลาดใจที่พบว่า พฤติกรรมบางอย่างที่ดูเหมือนไม่เป็นอันตราย กำลังนำพาคุณเข้าใกล้โรคเบาหวานอย่างเงียบๆ สาเหตุที่ หนึ่ง การบริโภคคาร์โบไฮเดรตที่ไม่ดีต่อสุขภาพมากเกินไป นี่คือสาเหตุที่พบบ่อยและเห็นได้ชัดที่สุด น้ำตาลขัดสีในเครื่องดื่มอัดลม ชานม ลูกอม รวมถึงแป้งขาวจากข้าวบะหมี่และเฝอ ล้วนทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดพุ่งสูงขึ้น เพื่อประมวลผลน้ำตาลปริมาณนี้ ตับอ่อนจะต้องผลิตอินซูลินอย่างต่อเนื่อง หากเกิดเหตุการณ์นี้บ่อยเกินไป เซลล์จะเสื่อมสภาพ และไม่ตอบสนองต่ออินซูลินอย่างมีประสิทธิภาพอีกต่อไป นำไปสู่ภาวะดื้ออินซูลิน สาเหตุที่ สอง ภาวะไขมันพอกตับ ตับของเราถือเป็นจุดตรวจสอบสำคัญของกระบวนการเผาผลาญ เมื่อตับสะสมไขมันมากเกินไป จะไปขัดขวางความสามารถในการควบคุมน้ำตาลในเลือด เป็นที่ทราบกันดีว่าสาเหตุหลักของโรคไขมันพอกตับในปัจจุบันไม่ใช่แอลกอฮอล์ แต่เป็นฟรุกโตส ซึ่งเป็นน้ำตาลชนิดหนึ่งที่พบในน้ำเชื่อมข้าวโพด น้ำอัดลม และขนมขบเคี้ยวหลายชนิด ฟรุกโตสสามารถถูกย่อยได้เฉพาะที่ตับเท่านั้น และเมื่อบริโภคมากเกินไป จะทำให้ตับรับภาระมากเกินไป และกลายเป็นไขมันสะสม สาเหตุที่ สาม ความเครียดเรื้อรัง ในชีวิตสมัยใหม่ ทุกคนต้องเผชิญกับความเครียด เมื่อคุณเครียด ร่างกายจะผลิตฮอร์โมนคอร์ติซอล ซึ่งมีหน้าที่เพิ่มระดับน้ำตาลในเลือด เพื่อให้พลังงานแก่กลไก สู้หรือหนี หากคุณเครียดอยู่ตลอดเวลา ระดับคอร์ติซอลจะสูงอยู่เสมอ ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดและอินซูลินเพิ่มขึ้นเมื่อเวลาผ่านไป ภาวะนี้จะเพิ่มความต้านทานต่ออินซูลิน และทำให้เกิดการอักเสบเรื้อรังในร่างกาย สาเหตุที่ สี่ การอักเสบ แม้แต่การอักเสบเรื้อรังเล็กน้อยที่คุณอาจไม่รู้สึก ก็สามารถรบกวนสัญญาณอินซูลิน ทำให้เซลล์ของคุณดูดซึมน้ำตาลได้อย่างมีประสิทธิภาพยากขึ้น สาเหตุที่พบบ่อยของการอักเสบ ได้แก่น้ำมันพืชแปรรูป เช่น น้ำมันถั่วเหลือง น้ำมันคาโนลา อาหารแปรรูป และแม้แต่วิถีชีวิตที่ไม่ค่อยได้เคลื่อนไหว สาเหตุที่ ห้า ความไม่สมดุลของจุลินทรีย์ในลำไส้ ลำไส้ของคุณเป็นที่อยู่ของแบคทีเรียหลายล้านล้านตัว ซึ่งประกอบกันเป็นระบบนิเวศที่ซับซ้อน ความสมดุลระหว่างแบคทีเรียที่ดีและไม่ดี ไม่เพียงแต่ส่งผลต่อการย่อยอาหารเท่านั้น แต่ยังควบคุมความอยากอาหาร อารมณ์ และกระบวนการที่ร่างกายของคุณประมวลผลน้ำตาล การรับประทานอาหารที่ไม่ดี การใช้ยาปฏิชีวนะมากเกินไป หรือการใช้สารให้ความหวานเทียม สามารถฆ่าแบคทีเรียที่ดี ทำให้แบคทีเรียที่ไม่ดีเจริญเติบโต ทำให้เกิดความไม่สมดุลที่นำไปสู่ภาวะดื้อต่ออินซูลิน สาเหตุที่ หก วิถีชีวิตที่ไม่ค่อยได้เคลื่อนไหว วิถีชีวิตที่ไม่ค่อยได้เคลื่อนไหว เป็นหนึ่งในสาเหตุหลักของโรคอ้วน และภาวะดื้อต่ออินซูลิน เมื่อคุณออกกำลังกาย กล้ามเนื้อของคุณจะใช้น้ำตาลในเลือดเป็นพลังงาน ทำให้เซลล์ของคุณไวต่ออินซูลินมากขึ้น ในทางกลับกัน วิถีชีวิตที่ไม่ค่อยได้เคลื่อนไหว จะทำให้กระบวนการนี้หยุดชะงัก เพิ่มความเสี่ยงต่อภาวะดื้อต่ออินซูลิน สาเหตุที่ เจ็ด ปัจจัยทางพันธุกรรม คุณอาจมีความบกพร่องทางพันธุกรรมที่ทำให้ร่างกายของคุณไวต่อภาวะดื้ออินซูลินมากกว่าคนอื่นๆ อย่างไรก็ตาม นี่ไม่ได้หมายความว่าคุณจะเป็นโรคนี้อย่างแน่นอน Epigenetic ซึ่งเป็นวิทยาศาสตร์ที่ศึกษาว่าสภาพแวดล้อมและวิถีชีวิต ส่งผลต่อการแสดงออกของยีนอย่างไร แสดงให้เห็นว่าคุณสามารถควบคุมและปิดยีนที่ไม่ดีได้อย่างสมบูรณ์ ด้วยการรักษาวิถีชีวิตที่มีสุขภาพดี สาเหตุที่ แปด อายุ กระบวนการชราตามธรรมชาติสามารถเพิ่มภาวะดื้ออินซูลินได้ อย่างไรก็ตาม เช่นเดียวกับพันธุกรรม ปัจจัยนี้ไม่ใช่สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ วิถีชีวิตที่มีสุขภาพดี รวมถึงการรับประทานอาหารและการออกกำลังกาย สามารถช่วยชะลอกระบวนการชราทางชีวภาพของร่างกาย และรักษาความไวต่ออินซูลิน สาเหตุที่ เก้า การนอนหลับไม่เพียงพอ หรือคุณภาพการนอนหลับไม่ดี การนอนหลับไม่เพียงพอจะเพิ่มระดับคอร์ติซอล และกระตุ้นความอยากของหวาน โดยเฉพาะในเวลากลางคืน หรือเช้าวันรุ่งขึ้น ซึ่งไม่เพียงแต่ส่งผลต่อน้ำหนักเท่านั้น แต่ยังทำให้เกิดภาวะดื้ออินซูลินโดยตรงอีกด้วย สาเหตุที่ สิบ ป การใช้ยาบางชนิด ยาบางชนิดอาจทำให้เกิดภาวะดื้ออินซูลินเป็นผลข้างเคียงได้ ตัวอย่างทั่วไปคือคอร์ติโคสเตียรอยด์ที่ใช้เพื่อลดการอักเสบ นอกจากนี้ยาอื่นๆ เช่น ยารักษาโรคจิต ยาเบต้าบล็อกเกอร์ ใช้รักษาความดันโลหิตสูง และแม้แต่อินซูลินเนี่ยเมื่อฉีดมากเกินไปก็สามารถเพิ่มภาวะนี้ได้ ส่วนที่ สี่ ลงมือทำวันนี้ ย้อนกลับภาวะก่อนเบาหวาน อาจฟังดูน่ากลัว แต่จำไว้ว่าร่างกายของเรามีความยืดหยุ่นอย่างเหลือเชื่อ คุณสามารถย้อนกลับภาวะก่อนเบาหวาน และปรับปรุงสุขภาพโดยรวมของคุณได้ง่ายๆ เพียงแค่เปลี่ยนนิสัยเล็กๆน้อยๆ มาดูกันว่าเราจะทำอะไรได้บ้างตั้งแต่วันนี้ ขั้นตอนที่ หนึ่ง ขยับร่างกายให้เคลื่อนไหว ไม่มีอะไรดีไปกว่าการออกกำลังกาย การออกกำลังกายเป็นประจำ ไม่เพียงแต่ช่วยให้คุณรักษาน้ำหนักตัวได้ แต่ยังช่วยเพิ่มความไวของเซลล์ต่ออินซูลินอีกด้วย คุณไม่จำเป็นต้องไปยิมหรือออกกำลังกายหนักเกินไป เพียงแค่ใช้เวลา สามสิบ นาทีต่อวันในการเดินเร็ว ปั่นจักรยาน ว่ายน้ำ หรือเล่นโยคะออกกำลังกายให้เป็นส่วนหนึ่งของชีวิต เช่น การเดินไปร้านขายของชำ หรือการยืดกล้ามเนื้อที่ออฟฟิศ ยิ่งกล้ามเนื้อของคุณถูกใช้งานมากเท่าไหร่ น้ำตาลในเลือดก็ยิ่งถูกใช้งานมากขึ้นเท่านั้น ทำให้ร่างกายของคุณแข็งโงแรงขึ้น ขั้นตอนที่ สอง ควบคุมความเครียดเพื่อปกป้องตับอ่อน ความเครียดไม่เพียงแต่ส่งผลกระทบต่อจิตใจเท่านั้น แต่ยังส่งผลโดยตรงต่อสุขภาพร่างกายอีกด้วย เมื่อคุณเครียด ร่างกายจะผลิตคอร์ติซอลมากขึ้น ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงขึ้น หาวิธีผ่อนคลายทุกวัน คุณสามารถลองฝึกหายใจเข้าลึกๆ ทำสมาธิเพียง ห้าสิบ นาที ฟังเพลง อ่านหนังสือ หรือใช้เวลาทำสิ่งที่คุณรัก จิตใจที่ผ่อนคลายจะช่วยให้ร่างกายทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ซึ่งจะช่วยลดภาระของตับอ่อน และป้องกันภาวะดื้อต่ออินซูลิน ขั้นตอนที่ สาม กินอย่างชาญฉลาด กุญแจสำคัญสู่สุขภาพ อาหารเป็นปัจจัยสำคัญที่สุดในการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด และภาวะดื้อต่ออินซูลิน ปฏิเสธอาหารแปรรูป ขนมขบเคี้ยว บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป น้ำอัดลม ลูกอม และอาหารบรรจุหีบห่อ มักมีน้ำตาล ไขมันที่ไม่ดีต่อสุขภาพ และสารปรุงแต่งอยู่มาก ซึ่งเป็นศัตรูอันดับหนึ่งที่ทำให้เกิดภาวะดื้อต่ออินซูลิน กำจัดอาหารเหล่านี้ออกจากตู้ครัวของคุณ และแทนที่ด้วยอาหารสดจากธรรมชาติ รับประทานอาหารจากธรรมชาติ ให้ความสำคัญกับสิ่งที่มาจากธรรมชาติ ได้แก่ ผักใบเขียวสด ผลไม้ เนื้อสัตว์ไม่ติดมัน ปลา ไข่ และถั่ว อาหารเหล่านี้มีวิตามิน และธาตุ และไฟเบอร์ที่จำเป็น ช่วยให้ร่างกายทำงานได้อย่างราบรื่น ลดแป้งที่ไม่ดี คุณไม่จำเป็นต้องกำจัดแป้งทั้งหมด แต่ให้ลดปริมาณข้าวขาว เส้นก๋วยเตี๋ยว และเฝอ แล้วแทนที่ด้วยแป้งที่ดีเช่น มันเทศ ข้าวโอ๊ต หรือข้าวกล้อง อาหารเหล่านี้มีไฟเบอร์สูง ช่วยรักษาระดับน้ำตาลในเลือดให้คงที่ เพิ่มโปรตีนและไขมันดี รับประทานโปรตีนให้เพียงพอจากเนื้อสัตว์ไม่ติดมัน ปลา ไข่ และถั่ว โปรตีนช่วยให้อิ่มนานขึ้น และรักษาระดับน้ำตาลในเลือดให้คงที่ ในขณะเดียวกันอย่ากลัวไขมันธรรมชาติที่พบในอะโวคาโด น้ำมันมะกอกบริสุทธิ์ ถั่ว และปลาที่มีไขมันสูง ไขมันเหล่านี้จำเป็นต่อร่างกายและไม่ก่อให้เกิดภาวะดื้อต่ออินซูลินเหมือนไขมันทรานส์ ขั้นตอนที่ สี่ นอนหลับให้เพียงพอเพื่อฟื้นฟูร่างกาย การนอนหลับให้เพียงพอเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับร่างกายในการฟื้นฟูและปรับสมดุลฮอร์โมน เมื่อคุณนอนหลับ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงในแต่ละคืน ระดับคอร์ติซอลจะถูกควบคุม ช่วยลดความอยากอาหารและรักษาความไวต่ออินซูลิน การนอนหลับพักผ่อนอย่างเพียงพอยังช่วยให้ร่างกายมีพลังงานเพียงพอสำหรับการเคลื่อนไหวและเลือกรับประทานอาหารเพื่อสุขภาพในวันรุ่งขึ้น ขั้นตอนที่ ห้า ลดจำนวนมื้ออาหารและให้ร่างกายได้พักผ่อน หลายคนเชื่อว่าจำเป็นต้องรับประทานอาหารมื้อเล็กๆ หก มื้อต่อวันเพื่อรักษาระดับพลังงาน อย่างไรก็ตาม การรับประทานอาหารอย่างต่อเนื่อง จะช่วยให้ระดับอินซูลินอยู่ในระดับสูง แทนที่จะกินอาหารหลัก สาม มื้อและของว่าง สาม มื้อ ลองลดปริมาณอาหารหลักหลงเหลือ สอง สาม มื้อและงดของว่างไปเลย วิธีนี้จะช่วยให้ร่างกายมีเวลาพักผ่อนระหว่างมื้อ ลดความถี่ในการสร้างอินซูลิน และเพิ่มความสามารถในการเผาผลาญไขมันส่วนเกิน หากคุณอยู่ในระยะก่อนเป็นเบาหวานขั้นรุนแรง คุณสามารถลองควบคุมอาหารแบบ โอ เอ็ม เอ ดี One Meal a Day เพื่อเพิ่มความไวต่ออินซูลินของร่างกาย เราอาจรู้สึกว่าตัวเลขเหล่านี้ดูน่ากลัว แต่คุณมีพลังที่จะเปลี่ยนแปลงได้อย่างแน่นอน สุขภาพไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญ แต่เป็นผลมาจากพฤติกรรมประจำวัน เริ่มต้นด้วยการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆตั้งแต่วันนี้ เพื่อปกป้องสุขภาพของตัวคุณเองและคนที่คุณรัก คุณเคยลองวิธีไหนบ้าง มาแบ่งปันประสบการณ์ของคุณในช่องคอมเมนต์ด้านล่าง หากวิดีโอนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่อง และกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีวิดีโอใหม่ มาสร้างชุมชนที่สุขภาพดีไปด้วยกัน พบกันใหม่ในวิดีโอหน้า